มีกี่ตัวครับ
เก้าตัวครับ
เก้า
ลืมตาแล้วใช่ไหม
ลืมตาได้แล้ว
เดินไปได้แล้วครับ
ไหนดูสิ
เดินได้เลย
อืม
อายุสิบหกวันแล้ว โอ้ยลืมตาแล้วจริงๆด้วย
น่ารัก
อืมน่ารัก แต่จับมันเล่นมากไม่ได้นะลูกมันจะเหงา ปล่อยมันดู ลูบๆมันก็พอแล้วครับ
ติ๊กติ๊ก ลืมเปิดคลิป เปิดคลิป
เปิดคลิปอะไรครับ
หลายวันผ่านมา
อืม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับอยู่กับเชเชพีนะ
อ๋อ
อะไรอย่างนั้นแหละ ลืม
นะอันนี้ตัวนี้
วันนี้
พี่เอาเหยียบไปทางนู้นหน่อยถ่ายไม่เห็น
นี่พวกของนี่
มันมีหูแล้วอ่ะแม่
เอาขยับไปทางนู้นหน่อย อะไรนะ
มันมีหู
อันนี้มันลืมตามองเราเหรอ
อืม
ไหน เริ่มลืมตาแล้ว
อืมไม่เริ่มดู
เนี่ยมีหู
อันนี้ตัวเมีย
มันมีอะไรนะ
โอ้กำลังว่าจับวัวตัวผู้กำลังจับอืมตัวนี้สวย
บอกว่าตัวนั้นตัวเมีย
ตัวนี้ก็สวย
ตัวนี้ก็สวยสวยหมดทุกตัวเลย
ใช่ น่ารักทุกตัวด้วย
อืม ไหนเอาเหยียบไปทางนู้นหน่อยมองไม่เห็น เหยียบไปทางนู้น หมาถอยหลังไปทางเชฟน่ะ อืม
นี่ตัวเล็กเหรอ
นอนกันได้แล้ว
ตัวเล็ก
ไม่เล็กลายสวยนะน่ะ
มานอนกันได้แล้ว
อืม สวย
มา
อืม
นอนไปพอให้นอนตรงไหน
ดู
นอน
ลืมตาแล้ว จมูกเริ่มดำแล้ว
มา
พอวาง
เดี๋ยวเชฟมาวางเลย
โอ้ ตัวนี้หาวน่ารักมากเลย
อย่าอย่าจับมันเลย
โอ้ หาว หาวนอน หาวนอน ง่วงแล้ว ง่วง มาเชฟออกมาให้มันนอนได้แล้วลูกมา <laughs> หาวนอน <laughs>
อ้าวอ้าวอ้าวไม่ใช่แม่ไม่ใช่แม่ว่ายว่ายว่าย
นอนละสองตัวนี้
ตัวนี้นอนแล้วที่หาง
อืม
นั่นตัวนั้นด้วยแม้ว่ามันง่วงกันแล้วเหรอ
เออ เชฟออกมา มาลูกมาให้หมานอน เร็วมันง่วงนอนแล้ว
แม่มันทับกันอ่ะ
ไม่เป็นไรมันนอนทับกันลูก
มันสบาย
เพราะว่ามันจะอุ่น
มันอุ่น
อ่า ออกมา
นั่นตัวนี้หางกว้างมาก
มาออกมาออกมา
ตัวไหน
อ่ะดีๆเดี๋ยวมันออก
อืม เอาฟางกั้นไว้ เดี๋ยวมันออก
เพราะเพราะอันนี้เสื้อใคร